BLACKPINK คือวงที่ หนูดูแล้วทำให้หนูรู้สึกว่าอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปบ้าง เขายืนอยู่บนเวที เขา shine มาก เขาทำให้บนเวทีมันดูขลังมากค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดของการเป็นสมาชิก 4EVE ค่ะ
ใจแวบแรกเลยคือแฟนคลับ
อืม
เพราะว่าถ้าหนูไม่ได้มาอยู่ในวง 4EVE ก็คงไม่ได้เจอแฟนคลับหรือกลุ่มคนที่เขา มอบความรักให้เราได้มากขนาดนี้ และอย่างที่สองที่แวบขึ้นมาอีกรอบนึงก็คือพี่ๆในวง ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่พี่ๆ6คนนี้ แล้วก็ไม่ใช่เรา7คนนี้ มันก็อาจจะไม่ใช่ หนูนะตอนนี้ก็ได้ค่ะ ที่แบบเติบโตมาเป็นคนคนนี้ หนูพยายามต่อไปเพื่อที่จะใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นชีวิตที่หนูรู้สึกว่า หนูรู้ว่าหนูชอบอะไร และดันตอนนี้แบบได้ทำในสิ่งนั้น หนูดันได้เป็น 4EVE ได้แสดง ได้เล่นภาพยนตร์ ชาติหน้าไม่มีแล้วนะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น ครั้งนี้หนูต้องทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะพอใจ และตัวเองจะทำได้ เอาให้มันคุ้มค่าที่สุด ไหนๆก็ได้เกิดมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ The Moment Talk วันนี้นะคะดิมพาคุณผู้ชมออกมาข้างนอกอีกแล้ว แล้ววันนี้ดิมอยู่กับ อ๊ะอาย 4EVE ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีใจมากเลยเพราะว่าหลานๆพี่เป็นแฟนคลับ เป็นไออุ่นใช่ไหม
โอ้ย ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าไออุ่นเนอะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ พี่อ่านคอมเมนต์ก่อนที่จะมาคุยกับอ๊ะอาย มีคนชมอ๊ะอายเยอะมากทั้งการแสดงทั้งเรื่องร้องเพลง
ค่ะ
แต่พี่ชอบคำหนึ่งคือคำว่าสมบัติทีป๊อปเคยได้ยินไหม
สมบัติที่ป๊อปเคยเห็นคนเขียนอยู่แบบใน
ใช่
X ใน Twitter อะไรเงี้ยค่ะ
เออพอเห็นคำนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
อุ๊ยก็เอ่มขอบคุณแล้วกันค่ะ ขอบคุณที่แบบว่าให้เห็นเราเป็นสมบัติที่ป๊อป
<laughs> เขินไหม
เขินค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ได้ยินก็เขินรู้สึกงงๆ
แต่ว่ากว่าที่จะมาถึงวันนี้กว่าที่คนจะยกย่องชมเชยเราอะอ๊ะอายผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันตั้งแต่ตอนเด็กๆคือมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าจะมาถึงวันนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ ไม่ง่ายค่ะ <laughs> ใช่
ค่ะทำอะไรมาบ้าง
ก็คือตอนแรกจริงๆหนูแบบไม่ได้เป็นคนที่กล้าแสดงออกมากขนาดนั้นค่ะ
อืม
หนูเป็นคนขี้อายแบบอายสมชื่อจริงๆ แล้วก็คือพี่ชายหนูชื่อพี่อาร์มเนาะเขาตอนเด็กตอนเด็กๆเลยก่อนที่จะเข้ามต้นมปลายอะไรเงี้ยค่ะ พี่เขาก็อยู่ในวงการเหมือนกัน แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะแบบพี่อาร์มก็จะถ่ายโฆษณาบ้าง หรือว่าไปรายการประกวดแบบหาทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้บ้าง เพื่อแบบเอารางวัลมา
อืม
ค่ะ พี่ชายหนูก็จะเป็นเวนั้น แล้วคุณแม่ก็ส่งเราเข้าไปลอง cast เหมือนกัน แต่คือหนูไม่กล้า cast เลย หนูก็
เด็กๆก็ไม่ได้คิดภาพตัวเองว่าจะไปเดินตามรอยพี่ชายเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกไม่ได้คิดเลย เพราะว่า ก็ทำไม่เป็นนะคะ ยังไม่เคยทำ
อืม
แล้วคุณแม่ก็พาไป cast feel แบบแค่ไปนั่งรอเฉยๆ แล้วก็ส่งไป cast ไปกับโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ย หนูก็ไม่ทำเลย หนู ร้องไห้ <laughs> ร้องไห้แล้วก็ไม่ได้ cast ค่ะ แต่ว่าเหมือนลูกค้าแบบชอบมาก เขาก็เลยโทรกลับมาแบบอยากให้ได้จริงๆแบบไป cast ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็ไปเวิร์กช็อปกับพี่คนหนึ่งที่ตอนนั้นเขาเป็นดาราเบอร์ใหญ่มากสำหรับหนูหนูแบบ <gasps> เขาอยู่ช่อง 7ตอน
บอกได้ไหมอ่ะแอบกระซิบได้ไหมไม่ได้
อุ๊ย บอกได้ไหมแม่เอาบอกได้นะเป็นพี่อ๋อมพี่อ๋อมค่ะ
<laughs> อืมแล้วตอนนั้น
เป็นโฆษณาตัวหนึ่งแล้วหนูไปถึงเจอพี่อ๋อมหนูเขินเขามากพี่อ๋อมก็อุ้มหนูค่ะ
ค่ะ
หนูก็ร้องไห้ตอนนั้นเลย หนูก็ไม่ยอม cast อยู่ดีกลายเป็นหนูก็กลับบ้านไปโดยที่ก็ไม่ได้งานเนี่ยแหละค่ะแล้วเหมือนผ่านไปเป็นเดือนๆก็ได้เห็นโฆษณาตัวนั้นที่ ตัวเอง เกือบจะได้แล้วคือเหมือนเขาให้โอกาสเรามาแล้วรอบหนึ่งเราไม่รับพอเขาให้โอกาสเราเป็นครั้งที่สอง เราก็ดันไม่ทำอีก
อืม
แล้วพอเราเห็นโฆษณาตัวนั้นแล้วคนคนนั้นที่อยู่ในทีวีมันแบบมันไม่ใช่เราอะเราก็เลยรู้สึกแบบเราก็เลยรู้สึกเริ่มเสียดายขึ้นมาว่า
มันควรจะเป็นเรา
เออถ้าเรารับโอกาสนั้นไว้มันก็คงจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยไหมคะทำให้หนูอ่ะ
สำคัญมากค่ะ
จริงจังแล้วก็ไม่งอแงอีกไหมหลังจากนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะคือมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากสำหรับหนูคือหลังจากนั้นหนูก็คือไป cast งานแล้วก็เล่นตลอดค่ะ
ตอนนั้นอายุประมาณกี่ขวบคะ
เด็กกว่า7ขวบแน่ๆอะค่ะ
โอ้ไม่ถึง7ขวบ
ใช่ไม่ถึง7ขวบเพราะว่าคือถ้า7ขวบนี่คือเป็นอายุที่เริ่มเห็นหนูในจอครั้งแรกแต่ว่าก่อนหน้า7ขวบก็คือแบบ เดินสาย cast งาน
อันนี้เรื่องการแสดงแล้วเรื่องการร้องเพลงล่ะคะมันมายังไง
คือพ่อหนูชอบร้องเพลงมาก
ค่ะ
แล้วก็พ่อร้องเพราะด้วยค่ะ
เฮ้ยพ่อชอบแนวไหนคะเนี่ย
พ่อฟังพี่บี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
ว้าว
<laughs> ใช่ ซึ่งก็จุดเริ่มต้นเลยที่ทำให้หนูร้องเพลงก็น่าจะเป็นการที่ร้องเพลงกับพ่อบนรถ ก็นั่งร้องเพลงไปเรื่อยๆเพลงพี่บี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วเหมือนพ่อกับแม่เห็นแววมั้งคะ <laughs> ก็เลยพาหนูไปเรียนร้องเพลงในสถาบันหนึ่งซึ่ง มันเป็นการเรียนที่ไม่ใช่การเรียนแบบส่วนตัวค่ะ เป็นการเรียนแบบ รวมประมาณ5-6คน ก็สนุกดีเพราะว่ามันก็เป็นเพื่อนๆในกลุ่มวัยเดียวกันนะคะ แล้วก็ เหมือนมีความฝันเดียวกันช่วยกันร้องแล้วก็ไปแข่งกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนุกมาก
ตั้งแต่ตรงนั้นก็คือทำให้หนูชอบร้องเพลงมีคนแซวเสมอว่าหนูถึงขนาดหาวเป็นคีย์อย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ๆใช่ค่ะ ค่ะใช่
มันยังไงมันเกิดจากอะไรการหาวเป็นคีย์เนี่ย
หนูว่า มันต้องมาออกมาเองแบบธรรมชาติคือหนูไม่สามารถทำแบบตอนนี้ได้อะมันต้องง่วงแล้วมันถึงจะต้องทำแต่ว่าบางทีหนูก็ไม่ได้หาวเป็นคีย์ตลอด หนูอาจจะหาวมาเป็นแบบปกติหรือไม่มีเสียงเลยหรือไม่ก็เป็นโน้ตยาวๆหน่อยหรือบางทีก็แค่แตะโน้ตโน้ตเดียวแล้วจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
งั้นเดี๋ยวตอน 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเดี๋ยวให้ทีมงานมาเก็บอินเสิร์ตตอนหาว
อีกรอบ
จริงๆแล้วหนูมีไอดอลในการร้องเพลงด้วย
ค่ะ
นั่นก็คือ BLACKPINK
ค่ะ
เมนของหนูคือใครคะ
เมนของหนูคือเจนนี่ค่ะ
ทำไมถึงชอบเจนนี่
หนูชอบเจนนี่เพราะว่าเขาเท่มาก
อืม
หนูดู MV ตัวแรกเขาเป็นบูมบายากับวิโซใช่ไหมคะ หนูแบบ คนนี้ปักมีน
เยเกียว
ใช่คือชอบมาก เขาแรปแบบมีเสน่ห์มากๆค่ะ แล้วอยู่บนเวทีเขาก็ ทำทุกอย่างออกมาด้วย charisma ของเขาเอง โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องฝืนหรือพยายามอะไรเลย
มีจุดไหนของเจนนี่ที่หนูคิดว่าแบบเป็นบทเรียนเป็นการแบบเอามาประยุกต์กับของเราบ้างอะค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่แค่เจนนี่ค่ะ คือเป็นแบบทั้งวง BLACKPINK เลย
อืม
ต้องบอกว่า BLACKPINK คือวงที่ หนูดูแล้วทำให้หนูรู้สึกว่าอยากเป็นเกิร์ลกรุ๊ปบ้าง เพราะว่าหนูไปดูคอนเสิร์ตเขามา แล้วมันเป็นจุดที่ทำให้หนูมองว่า เขาสี่คนแบบเก่งมากอะเขายืนอยู่บนเวที เขา shine มาก แล้วเขาก็ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแรปเขาทำทุกอย่าง เขาแสดงสีหน้า แล้วก็เขาทำให้บนเวทีมันดูขลังมากค่ะ ก็เลยมองว่าแบบเออเขาสี่คนเก่งมาก แล้วก็เจ๋งมากๆอืม
เป็นไอดอลของหนูเลย
ใช่ค่ะ
เคยถึงขนาดที่แบบว่าสอบไปด้วยแล้วต้องไปต่างประเทศด้วยอย่างนั้นด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่
เล่าให้ฟังหน่อยว่ามันยากลำบากขนาดไหนการเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นเรื่องของการสอบ ตอนนั้นเป็นช่วงคอนเสิร์ตใหญ่ 4EVE ครั้งที่หนึ่งค่ะ เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกในชีวิตของหนูด้วย แล้วก็ของพี่ๆทั้งวงด้วย
สำคัญมากล่ะ
มันสำคัญมากๆ แล้วก็ มันยากมากเพราะว่าช่วงนั้นหนูจะจบม.6 ค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่จะต้องสอบ ทั้งสอบปลายภาคแล้วก็มีสอบในเรื่องของทฤษฎีดนตรี คือหนูเรียนอยู่ดุริยางค์เพราะฉะนั้นการที่จะจบม.6 ของดุริยางค์ได้อะคุณจะต้องสอบทฤษฎีดนตรีให้ผ่าน ซึ่งไอเรา ไม่เก่งทฤษฎีดนตรีเลย หนูด้วยความที่ไม่เก่งเนาะแล้วก็เลยเลือกข้อสอบที่มันแบบสำหรับคนที่ง่ายที่สุดเป็นข้อสอบที่ง่ายที่สุดนะตอนนั้นแล้วเราก็โอเคพยายามสอบแต่สิ่งที่ ยากลำบากมากที่สุดสำหรับหนูคือการสอบในปีหนึ่งมันจะมีอยู่5ครั้งค่ะ
ค่ะ
และหนูอ่ะดันมารู้ตัวตอนที่เขาอะสอบครั้งที่3แล้ว
โอ้โหเกินครึ่งทาง
ใช่ ใช่เท่ากับว่าตอนนั้นหนูก็ลงสอบไปครั้งที่4ก็พยายามติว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 ให้เพื่อนช่วยด้วยแล้วก็ให้อาจารย์ที่โรงเรียนก็ช่วย ก็ไปสอบ ไม่ผ่าน <laughs> เหมือนคะแนนเหลืออีก3คะแนนถึงจะผ่านค่ะ แล้วใจตอนนั้นก็คือแบบมันเหลือแค่รอบสุดท้ายก็คือรอบที่5ถ้าสมมุติว่าเราสอบรอบนี้ไม่ผ่านมันก็จะเหลือแต่ข้อสอบที่มันยากขึ้น เราก็ในใจคือน่าจะทำไม่ได้อยู่แล้วเท่ากับว่าเราต้องทำอันเนี้ยให้ผ่านให้ได้ไม่งั้นเราก็จะไม่จบม.6 แล้วตอนนั้นก็ต้องซ้อมต้องคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกตอนนั้นถ่ายละครด้วยค่ะเรือนธาตุแล้วหนักมากในคือโอ้
อืม
my god ในหัวเต็มไปด้วยแบบความเครียดอะค่ะ แต่ว่าครั้งที่5ก็หนักเข้าไปอีกเพราะว่าตอนนั้นก่อนที่จะเริ่มแบบ ซ้อมเข้าไปอยู่ในสตูจริงจังของช่วงคอนเสิร์ตอะค่ะ 4EVE กับประธานค่ายเขานัดกันไว้จองตั๋วไว้ล่วงหน้าแล้วไปญี่ปุ่น ไปจัดทริปประมาณ1อาทิตย์ได้ค่ะ พวกหนูก็ไป หนูก็ต้องเอา iPad ไปเพราะว่ามันต้องสอบ โชคดีที่ตอนนั้นเป็นช่วงโควิดด้วย เขาก็เลยสอบออนไลน์ได้ ก็เลยแบก iPad ไป แต่ทำ iPad หาย
โอ้
<laughs> ที่สนามบินค่ะ
พีคไปหมด พีคไปหมดเลย
ใช่ทำ iPad หายที่สนามบิน
อืม
แต่ก็วิ่งหาจนเจออะค่ะ หนูวิ่งจนรองเท้ากัด
อืม
เท้าแตก กลายเป็นว่าไม่ได้ใส่รองเท้าผ้าใบเลยอยู่ที่ญี่ปุ่น ใส่แต่รองเท้าแตะ
อืม
แต่ว่าก็ได้ iPad กลับคืนมาค่ะ เย้ <laughs> แล้วก็สอบค่ะ ตื่นมาสอบอยู่ที่นู่น
ลำบากลำบนกว่าคนอื่นมาก
ก็ลำบากค่ะ
มีช่วงที่ท้อไหมคะทำไมเราต้องมาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยหนักขนาดนี้
มันเคยมีอยู่รอบนึงอะค่ะ ก็คือช่วงนั้นแหละที่หนูเล่าไปเมื่อกี้ มันคือช่วงที่น่าจะเป็นมรสุมชีวิตที่สุดสำหรับหนูแหละ
อืม
ในด้านของความเหนื่อย ความเครียด ความกังวลทุกอย่างมันแบบ บูมบูมเข้ามารวมกันพร้อมๆกัน
ผ่านมันไปได้ยังไงอะคะ
มันเสร็จไปทีละอย่างค่ะ
อืม
ก็พอสอบเสร็จเราก็โอเค โล่ง สอบเสร็จแล้ว สบายใจและสิ่งที่ติวมาทั้งหมด กลับไทยมา ซ้อม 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 พอซ้อมเสร็จ คอนเสิร์ตจบ โอเค จบไปหนึ่งอย่าง อ่ะ มาสอบ สอบปลายภาค สอบปลายภาค จบ โอเค ผ่านจบ
อืม
มาลุ้นทฤษฎีดนตรี ผ่านไหม 5 4 3 2 ผ่าน
อืมอืมอืม
หนูก็
เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลย
ใช่ค่ะ เหมือนมันแบบสำเร็จไปทีละอย่างทีละอย่าง
แค่ใจเย็นปล่อยให้เวลาทำหน้าที่ของมันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ <laughs>
ทำทุกอย่างในวงการบันเทิงแล้วตั้งแต่อายุ6-7ขวบ ตอนนี้รู้หรือยังคะว่าเราชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรมากที่สุด
มันชอบกันคนละแบบค่ะ คือ มันจะเป็นความรู้สึกที่ ถ้าสมมุติว่าหนูเลือกร้องเพลงอย่างเดียวอะหนูก็คงคิดถึง ตัวเองตอนที่ทำงานกับบททำงานกับตัวละครที่ตัวเองจะได้รับบทบาทนั้นๆ แต่ถ้าสมมติว่าหนูเลือก แค่ part การแสดงอย่างเดียว หนูก็คงคิดถึงตัวเองตอนอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันยังรักพี่เสียดายน้องอยู่ใช่ไหมแต่ว่าตอนที่อยู่กับวงอยู่กับพี่ๆก็
<laughs> ใช่ค่ะ
happy มาก
happy มากค่ะ
เล่าได้ไหมคะในฐานะน้องที่เล็กที่สุดในวงอย่างเงี้ยเขา treat หนูยังไงบ้าง
<laughs> ที่หนูยังไงคือถ้าเอาตอนแรกเลยพี่ๆทุกคนก็จะมองว่าหนูเป็นแบบเด็กสุด
ค่ะ
ก็จะเป็นน้องที่น่ารักน่าเอ็นดูทุกคนก็จะโอ๋หน่อยค่ะ แต่ว่าช่วงหลังๆเหมือนเราอยู่ด้วยกันเยอะขึ้นและหนูก็โตขึ้นด้วยค่ะพี่ๆในวงเมื่อก่อนอะเวลาเขามีประชุมกันหรือสุมหัวกันหรือมีเรื่องเครียดเกี่ยวกับวงอะไรเงี้ย
อืม
หนูอะมักจะเป็นคนที่รับฟังแล้วก็แบบให้พี่ๆคิด แบบว่าเอาเลยพี่หนูเอาตามใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า พี่ๆทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าช่วงนี้หนูแบบดูโตขึ้นแล้วก็ กล้าสู้แล้วหมายถึงว่าแบบ
<chuckles>
สู้เพื่อตัวเองแล้วสู้เพื่อวงแล้วที่แบบเราได้ความคิดที่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็ได้รับ แบบอะคิดว่าไงอะไรอย่างเงี้ยได้รับสิ่งนี้มา
เริ่มมีปากมีเสียง
หนูก็แบบหนูคิดว่านะอะไรอย่างงี้นะค่ะ
อะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดของการเป็นสมาชิก 4EVE ค่ะ
สิ่งที่ดีที่สุด
ใช่
ตอนแรกใจแวบแรกเลยคือแฟนคลับ เพราะว่าถ้าหนูไม่ได้มาอยู่ในวง 4EVE ก็คงไม่ได้เจอแฟนคลับหรือกลุ่มคนที่เขา มอบความรักให้เราได้มากขนาดนี้ และอย่างที่สองที่แวบขึ้นมาอีกรอบนึงก็คือพี่ๆในวง <laughs> เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับหนูที่ได้มาอยู่ใน 4EVE เหมือนกัน คือ ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่พี่ๆ6คนนี้ แล้วก็ไม่ใช่เรา7คนนี้ มันก็อาจจะไม่ใช่ หนูนะตอนนี้ก็ได้ค่ะ ที่แบบเติบโตมาเป็นคนคนนี้
คือเขาก็มีส่วนในการเติบโตของหนูเหมือนกันทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เล่าให้ฟังหน่อยเรื่องแฟนคลับแยกของหนูที่ชื่อว่าไออุ่นใช่ไหมคะทำไมถึงชื่อไออุ่น
ใช่ค่ะ ง่ายมาก <laughs> เพราะว่าหนูชื่ออาอาย
ค่ะ
และหนูอ่ะ มันเป็นออ่างออ่างใช่ไหมคะ หนูก็เลยพยายามหา ว่าอะไรดีออ่างออ่าง เอ๊ะอะ
<chuckles> เอ๊ะ
<laughs> เอ๊ะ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 ค่ะ ใช่ แล้วหนูก็ มันก็แบบขึ้นมาค่ะ ไออุ่น มันดูเป็น มองว่าเขาเป็นไออุ่นของเราที่ทำให้เรารู้สึกแบบ เรา
support เราอย่างงี้
เหมือนเราโดนโอบกอดไปด้วยไออุ่นที่อบอุ่นอยู่รอบกายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าให้พูดอะไรกับไออุ่นสักประโยคนึงจะบอกเขาว่าอะไรคะ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs>
<laughs> ค่ะ
จริงๆแล้วนอกจากกลุ่มคนที่รักเรามันมีกลุ่มคนที่แอนตี้อันนี้เรา handle กับกลุ่มเหล่านี้ยังไง
มันแน่นอนว่านอกจากคนที่รักมันก็ต้องมีคนที่แบบไม่รักเราด้วยเหมือนกัน แต่ หนูคิดว่าถ้าสมมุติว่าเขาแค่ไม่ชอบเขาแอนตี้เรา เขาอยากติเราอะไรเงี้ย ก็ทำได้ เพราะว่าเราไม่สามารถไป เปลี่ยนกระบวนความคิดของเขาหรือว่าไปเปลี่ยนแบบ ชอบฉันอะไรเงี้ยมันไม่ได้อยู่แล้วมันเป็น เหมือนกฎของโลกใบนี้อ่ะหนูมองว่าเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปพิสูจน์ตัวเองหรือว่าทำอะไรให้เขารู้สึกว่า เราถูก
ฉันไม่ใช่เราไม่ใช่แบบนั้น
มันก็แล้วแต่คนมองอะค่ะ
ในวงมีการ deep talk กันบ่อย มีการให้กำลังใจกันไหมคะเวลาที่เจออุปสรรคอะไรแบบนี้
มีบ่อย มันไม่เชิงว่ามานั่งให้กำลังใจหรือว่าคนนึงเล่าอีกคนนึงให้กำลังใจมันจะเป็น การ Deep Talk ที่มักจะเกิดขึ้นเวลาไปต่างจังหวัดแบบนานๆ หรือว่าไปต่างประเทศนานๆนะคะ จะหาวันมานั่งคุยกัน แล้วก็เหมือนคุยกันว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตอนนี้แต่ละคนเรื่องราวส่วนตัวเป็นยังไงบ้าง วงล่ะ ภาพวง พวกหนูคุยกันเรื่องภาพวงบ่อยมากว่า ปีหน้าเราจะทำอะไรดี เราอยากเป็นแบบไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ Deep Talk กัน แล้วเหมือนมันเป็นการสุมหัวกันมากกว่า แล้วหลังจากที่สุมหัวกันมันก็จะได้ความรู้สึกที่เป็นพลังงานดีๆขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบ ไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเราแค่แชร์ความคิด คือแต่ละคนแน่นอนว่าจะต้องมีความคิดแบบพลังงานลบ เหมือนเราเอาอันเนี้ย มาแบ่ง
แชร์กัน
มาแชร์กัน เรามีกันตั้ง7คน อะไรที่เป็นเรื่องที่ดี เราก็จะคูณมันเข้าไป แต่ถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดี เราก็จะหารมัน แล้วเราก็จะได้เท่าๆกัน เรายอมที่จะแบบรู้สึกไปพร้อมๆกันมากกว่าให้คนนึงแบกรับเอาไว้คนเดียวอะค่ะ
โหยดีจังฟังแล้วแบบคิดถึงเพื่อนเลยอ่ะ <laughs> ไม่ค่อยได้เจอเพื่อนฟังแล้วคิดถึงเพื่อนเลย <laughs> ทีนี้มาที่ผลงานล่าสุดค่ะ
<laughs> โอ้ โหโถ ค่ะ
เรื่อง Attack ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อย character มันน่าจะแตกต่างจากตัวจริงของอ๊ะอายมาก
ต่างค่ะ
จินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชื่อจิน ก็ Attack วิญญาณเลขที่ 13 เป็นภาพยนตร์ที่ไกลตัวหนูมาก เพราะว่าจินเป็น เหมือน เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาจะไม่ยอมเสียศักดิ์ศรีเลย แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าชีวิตฉัน ฉันจะไม่ยอมอีกแล้ว มันก็เลยจะยากหน่อย เพราะว่าหนูเป็นคนที่ยอมคนง่ายมาก
อืม
<laughs> บางเรื่องหนูก็จะแบบ เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น จิน ใจเย็นค่ะ
<laughs> แล้วทำยังไงอ่ะพอต้องเล่นเป็นคนที่แบบไม่เหมือนเราเลยเราทำการบ้านหรือว่าทำอะไรเพิ่มบ้าง
ตอนแรกยากมากค่ะ คือถ่ายคิวแรกๆอ่ะหนูยอมรับเลยว่าเครียดมาก เพราะว่า หนูยังรู้สึกว่าแบบ เหมือนพอเราจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตัวจินนะคะ มันจะมีความรู้สึกไม่แน่ใจเกิดขึ้น ว่าจินจะทำอย่างนี้หรือเปล่า แล้วพอหนูไม่แน่ใจหนูก็จะแบบหรือที่เราไม่แน่ใจเพราะว่าเราเผลอเอาตัวเองเข้าไปคิดแทนจินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยความรู้สึกที่โอเคนะคะ เพราะว่าพี่ๆทีมงานรวมไปถึงพี่ผู้กำกับเขาแบบให้คำแนะนำที่ดีอะค่ะ พี่ผู้กำกับก็แบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบบเล่าเรื่องว่าตัวละครเป็นอย่างนี้อะค่ะ
อืม เคยวาดภาพตัวเองไหมคะอีก ตอนนี้ยังไม่20ถูกไหมคะตอน 20หรือ25หรือ30เคยวาดภาพตัวเองว่าอนาคตเราจะเป็นยังไงบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ เอา20ก่อนเพราะว่าใกล้
อ่ะ 20 ค่ะ
<laughs> ก็คือปีนี้ หนู วาดภาพตัวเองว่าคง ไปเล่นคอนเสิร์ตที่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ไปด้วยความ joy มากๆ ไปกระโดดกระโดดอยู่บนเวทีอะไรอย่างงี้ค่ะ
อือฮึ
25 โอ้25ก็ยังอยากทำงานตรงนี้อยู่อะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าเลยขึ้นไปแล้วแบบ30อะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูต้องมั่นคงมากๆอยากให้ตัวเองมั่นคงมากๆแบบ ไม่ต้องคิดเรื่องเงิน <laughs> ไม่ต้องคิดเรื่อง นู่นเรื่องนี่สามารถ ใช้ชีวิตได้แบบมั่นคงอะค่ะ
อันนี้คือแผนคนปลดเกษียณแล้วนะ 30
จริงเหรอคะจริงเหรอคะ
ไม่ที่คิดแบบว่ามั่นคงไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่รู้หนูรู้สึกว่า30แบบ
นิ่ง
เราอยากมั่นคงแต่ว่าก็ยังอยากทำอยู่ถ้าสมมุติว่าเป็นไปได้เพราะว่าเขาบอกว่าผู้หญิงอายุ30เขาจะเปล่งประกาย
ค่ะ อืม อืม
เผื่อเราจะได้บทดีๆขึ้นมาแล้วเราแบบ Hello world <laughs> ค่ะ
<laughs> ก็ยังคงมองภาพตัวเองเป็นนักแสดงอยู่ในวัย30
ค่ะค่ะใช่
มีบทไหนที่แบบอยากจะเล่นมากๆและยังไม่ได้เล่นตอนนี้ไหมคะ
บทที่อยากเล่นมากๆมีอยู่สองแบบค่ะ
ค่ะ
แบบแรกเลยคือ ชีวิตชีวิต
อืม
หนูเพิ่งดูหลานม่ามาค่ะ
ค่ะ
แล้วชอบมาก หนูรู้สึกว่าชอบธีม ชอบสี ชอบทุกอย่างรวมไปถึงนักแสดงที่เล่นออกมาแล้วก็แสดงออกมาให้เรารับรู้แล้วก็ดำเนินเรื่องไปได้ด้วยแบบดีมากๆค่ะ ก็เลยคิดว่าถ้ามีโอกาสอยากเล่นบทที่แบบดูชีวิตมากๆดูเรียลมากๆโดยที่ ไม่ใช่เรียลแบบ ขึงขังเป็นคนโกรธเป็นอยู่ในอะไรอย่างนั้นนะคะ
ก็คือเป็นตัวละครเข้มๆแบบ
ใช่
หนักๆมีอะไรต้องคิด
คือใช่คือแค่อยากเป็นคนแบบ เหมือนใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อย คือถ้าสมมติว่าเป็นบทคนดีมากๆหนูก็จะได้เล่นแบบบทอ่อนแอโดนรังแกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หนูก็จะแบบ ทำไมหนูต้องโดนรังแกหนูขอเป็นคนดีแต่ไม่ต้องโดนรังแกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม จินไงจินก็สู้คนนะ
ใช่ค่ะใช่จินก็สู้คนอันนี้บทนี้ก็จริงๆเป็นบทที่หนูก็อยากเล่นเหมือนกันเพราะว่า
อืม
หนึ่งเลยคือเป็นซีนบูที่ ไม่เคยคิดว่าจะได้เล่นแล้วก็คิดว่าเรื่องต่อๆไปอาจจะไม่ได้เล่นแบบนี้อีกแล้ว
แต่ดูเหมือนหนูชอบเรื่องผีหนูตะกี้แบบพยายามจะเล่นมุกเรื่องผีอะไรอย่างนี้ตลอดปะ
ก็ ใช่ค่ะ <laughs> อุ๊ย
<laughs> ทำไมดูใสๆทำไมถึงชอบเรื่อง
พี่หนูไม่ได้เล่นมุกนะ
อ้าวเหรอเรื่องจริงเหรอ <laughs> เป็นหนูเป็นคนเห็นผีเหรอเนี่ย
ไม่ แบบว่าเขาเล่ากันมาค่ะในตึกนี้
อ๋อหนูชอบเสพเรื่องผี ใช่ ฟัง The Ghost อย่างนี้
ก็ฟังค่ะ
อืม
4EVE ฟัง The Ghost เวลาแต่งหน้า <laughs> ช่างแต่งหน้าเปิด The Ghost แต่งหน้าไปก็แบบ ค่ะพี่แจ็คค่ะวันนี้นะคะ
ฟังสดหรือฟังแห้งอย่างนี้
ฟังแห้งค่ะฟังออนไลน์
ฟัง
ก็แบบนั่งแต่งหน้าไปบางทีก็แอบคิดในใจว่าวันนี้น่าจะออกมาเป็นยังไงว่าจะออกมาเป็นผีๆหรือเปล่า
<laughs> เพราะว่าช่างแต่งหน้าฟังผี
ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วค่ะนิยามความสุขของอ๊ะอายทุกวันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ ความสุข มันคือการที่หนูได้ใช้ชีวิตณปัจจุบันนี้อะค่ะ หนูพยายามต่อไปเพื่อที่จะใช้ชีวิตนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุดค่ะ เพราะว่ามันเป็นชีวิตที่หนูรู้สึกว่า หนูรู้ว่าหนูชอบอะไร หนูรู้ว่าหนูไม่ชอบอะไร เพราะฉะนั้น หนูมีสิทธิ์เลือกแล้วว่าหนูอยากทำอะไรบ้าง และดันตอนนี้แบบดันได้ทำในสิ่งนั้น หนูดันได้เป็น 4EVE ได้แสดง ได้เล่นภาพยนตร์ ได้ร้องเพลงต่อไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น พวกนี้มันคือความสุขของหนูทั้งหมด หนูก็เลยคิดว่าความสุขก็คือสิ่งนี้ที่หนูยังได้ใช้ชีวิตอยู่ณตอนนี้
เคยคิดไหมคะว่าในอนาคตสมมุติสิ่งเหล่านี้มันหายไปเพราะว่าเราโตขึ้นแน่นอนหน้าที่การงานทุกอย่างมันจะเปลี่ยน
ค่ะ
อนาคตเราไม่รู้เรื่องของ 4EVE เคยคิดถึงตรงนั้นไหมว่าเราจะรู้สึกยังไงแล้วก็จะรับมือกับมันยังไง
หนูไม่ได้คิดถึงเรื่องที่ว่าถ้ามันหายไป หนูคิดแค่ว่าถ้าสมมุติว่า หนูจบชีวิตลงไปเนี่ย ชาติหน้าไม่มีแล้วนะอย่างเงี้ย หนูจะคิดแค่นั้น เพราะฉะนั้น ครั้งนี้หนูต้องทำให้มันดีที่สุดเท่าที่ตัวเองจะพอใจ และตัวเองจะทำได้ เอาให้มันคุ้มค่าที่สุด ไหนๆก็ได้เกิดมาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ขอบคุณมากแล้วขออวยพรให้ <laughs> จากความพยายามวันนี้มันนำหนูไปสู่การเติบโตที่งดงามนะคะวันนี้ขอบคุณ RI4EVE มากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และเดี๋ยวครั้งหน้านะคะรอติดตามว่าดีมจะพา The Moment และคุณผู้ชมไปพูดคุยกับใครต่อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ